โอเค สวัสดีนะคะวันนี้เราจะมาต่อกันนะที่ไม่เคยเรียนก็พูดได้นะคะ EP 7 กันแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็จำไปพูดก่อนนะคะสำหรับคนมีพื้นฐานแล้วก็ลองดูรูปประโยคเป็นการทบทวนได้นะคะ มาเลยนะคะวันนี้เนี่ยประโยคจะเป็นลักษณะคือลักษณะการถามแบบว่าเป็นยังไงบ้างคะโอเคไหมคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะการสอบถามคู่สนทนาแบบง่ายๆนะคะ โอเค เรามาดูที่อันที่หนึ่งกันเลยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือคำว่า โดชิมาชิตะกะนะคะ อันนี้ถ้าใครที่เรียนอยู่แรกๆเนี่ยก็น่าจะได้เจอประโยคนี้นะคะ น่าจะได้เจอนะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปไกลมากก็พอน่าจะได้เจออยู่บ้างนะคะคำนี้เนี่ยจะมีความหมายว่าเป็นอะไรเหรอนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถแปลว่าเกิดอะไรขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับจังหวะที่เขาพูดออกมานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเน้นเป็นลักษณะคือเหมือนกับอาจจะเห็นคู่สนทนารู้สึกว่าสีหน้าไม่ค่อยดี ดูเหมือนแบบเครียดๆหน้าแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ก็คือใช้คำถามนี้ได้ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าคำถามว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายคำนะคะ มันมีหลายประโยคนะคะซึ่งถ้าใครที่เคยรู้มามันอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนคือลักษณะการพูดมันมีหลายอย่าง วันนี้ก็จะยกมา 3 อันที่แบบเอาเป็นลักษณะที่ว่าคู่สนทนาเรารู้สึกว่าอาจจะแบบเจ็บป่วยร่างกายแล้วกันเนาะ เอาไว้แบบพูดง่ายๆ ถามอยากจะถามไถ่เขาว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นโดชิมาชิตะกะโดชิมาชิตะกะนะคะคำว่าโดภาษาญี่ปุ่นนะคะจะมีความหมายว่าอย่างไรนะเหมือน how ในภาษาอังกฤษ how นะคะอย่างไร แล้วคำว่าชิมาชิตะกะนะคะคำนี้นะชิมาชิตะกะเนี่ยมันมาจากคำว่าชิมัสที่แปลว่าทำที่เป็นรูปอดีตนะคะมันเป็นรูปอดีตนะคะมันอาจจะดูงงๆนิดนึงไอ้ครูแปลเฉพาะแยกคำศัพท์ให้ดูเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นโดชิมาชิตะกะมันก็คือเหมือนกับว่าเราไปทำอะไรมาล่ะนั่นน่ะ เหมือนเอาไปทำอะไรมานั่นล่ะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นมาน่ะแหละนะคะ ประมาณนี้อาทักอารมณ์แบบปะหน้ากันเราเห็นคนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยสีหน้าไม่ดีหรือว่ากำลังแบบงุนงุนงงงอะไรอย่างนี้อยากจะทักเขาว่าเป็นอะไร หรือว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะคะโอเคนะอันนี้เป็นรูปที่แบบสุภาพแล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะกับทุกคนนะคะโดชิมาชิตะกะนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเจ็บป่วยนะจริงๆแล้วใช้กับเรื่องอื่นๆก็ได้แต่ว่าวันนี้เน้นๆไปทางแบบทักเพื่อนแบบสีหน้าไม่ดีนะคะทีนี้ ก็จะมีอีกอันนึงที่ว่าเราใช้แบบบ่อยมากๆ แล้วก็คนญี่ปุ่นอาจจะเจอคนญี่ปุ่นพูดบ่อยมากๆ ก็คือคำว่าไดโจบุนั่นเองนะคะทำไมไม่มา โอเคไดโจบุเดสกะอันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะใช่ไหมเรียนมาเนี่ยน่าจะต้องเคยได้ยินไดโจบุเดสกะ อันนี้ครูขออนุญาตแปลว่าโอเคไหมแล้วกันเนาะคุณโอเคหรือเปล่าคะจริงๆมันก็แปลว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะได้ด้วยนะเดี๋ยวมาจะงงว่ามันไปซ้ำกับข้างบนจริงๆก็คือลักษณะประโยคคล้ายๆกันอย่างที่บอกก็คือว่ามันมีหลายคำนะเวลาทักกันว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ไดโจบุเดสกะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้กับตอนที่แบบรู้สึกเพื่อนลำบากหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเขาป่วยหรืออะไรเงี้ยก็ได้จริงๆใช้กับเรื่องงานก็ได้นะคะเราสามารถถามกับเรื่องทั่วไปอย่างเช่นเราเพิ่มคำนิดนึงเนาะเช่นสมมติว่าเราบอกว่าพรุ่งนี้คุณโอเคไหมครูชอบแบบให้นักเรียนจำง่ายๆว่ามันแปลว่าโอเคไหมดีกว่ามันจะได้รู้สึกว่าไม่สับสนเนาะคุณโอเคไหมพรุ่งนี้คุณโอเคไหมก็คือคุณสะดวกไหมคุณได้ไหมพรุ่งนี้นะอย่างเช่นพรุ่งนี้ภาษาญี่ปุ่นคือคำว่า อาชิตะนะอาชิตะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะบอกว่าอ่ะพรุ่งนี้โอเคไหมอ่ะเรานัดกันเนาะเราอยากถามว่าโอ๊ยพรุ่งนี้ได้ไหมโอเคป่ะ อาชิตะไดโจบุเดสกะอันนี้ภาษาพูดง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันคำนี้มันเป็นคำที่แบบค่อนข้างที่จะเอาไปใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะมันก็คือแปลว่าโอเคหรือเปล่าคะ ได้หรือเปล่าคะอย่างนี้อารมณ์ประมาณนี้นะไดโจบุเดสกะนะคะโอเคทีนี้อีกอันนึงเนาะอันนี้ก็จะถามตรงๆไปเลยว่า どこが痛いですかどこが痛いですかนะคะ เจ็บตรงไหนนะคะเจ็บตรงไหนคำว่าโดโกะเนี่ยแปลว่าที่ไหนคำว่าอีไต้นะบางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะคำว่าอีไต้เนี่ยแปลว่าเจ็บหรือว่าแปลว่าปวดก็ได้ นะในกรณีนี้นะจะแปลว่าเจ็บ หรือแปลว่าปวดก็ได้นะคะบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าอีไต้อันนั้นแปลว่าอยู่ก็ได้นะอยากอยู่ นะคะอันนั้นก็คือจะต้องดูสถานการณ์ไปเนาะแต่ถ้าเกิดลักษณะคือถามว่าตรงไหนเนี่ยน่าจะต้องเป็นคำช่วยกะอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นถามว่าเจ็บตรงไหนนะคะโดโกกะอีไตเดสกะอย่างเงี้ยเหมือนกับ เป็นหมอถามคนไข้หรือว่าเราอยากจะรู้ว่าเพื่อนเจ็บตรงไหนบอกมาซิเจ็บตรงไหนจะได้ช่วยหายามาให้หรืออะไรอย่างนี้ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ไป3ประโยคก่อนนะคะว่าอยากจะพูดกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยก็จำไปพูดถ้าใช้ง่ายสุดก็แนะนำว่าเป็นไดโจบูเดสกะสำหรับมือใหม่จริงๆเลยถ้าอยากจะถามเขาว่าโอเคไหมคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ได้ไหมคะประมาณนี้ไดโจบูเดสกะนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเนาะดูคำตอบกันว่าแล้วมีคนถามมาอย่างเงี้ยเราอยากจะตอบคำถามกลับไปอย่างเงี้ยเราจะตอบยังไงนะคะ โอเคอันนี้คือโดชิมาชิตะกะเมื่อกี้นะโดชิมาชิตะกะก็คือถามว่าเป็นอะไรเหรอเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราอยากจะตอบว่า ちょっと気分が悪いですนะคะอันนี้ครูให้เป็นคันจินิดนึงเพราะว่ามันมีคำอ่านทั้งหมดแล้วเนาะちょっと気分が悪いですอันนี้มีรูปให้ดูด้วยนะคะก็คือเรารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะรู้สึกไม่ดีนะคะ気分เนี่ยมันแปลว่าความรู้สึกได้ด้วยนะคะแล้วก็悪いเนี่ยแปลว่าไม่ดีหรือเลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็มันออกมาเป็นเซตคู่กันนะก็จำไปเลยちょっとเนี่ยมันแปลว่านิดหน่อยเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้อาจจะเอาไปใช้ตอบได้อาจจะไม่ได้แบบระบุ แบบเป้งๆไปเลยว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะแบบแค่ตอบแบบเผื่อคนเขาเป็นห่วงเขาอยากจะ ตอบอันนี้ออกไปว่าเออฉันแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะちょっと気分が悪いですนะちょっと気分が悪いですอันนี้มันอาจจะยาวนิดนึงเนาะอันนี้กรณีที่ใครที่แบบว่าอยากจะตอบอะไรยาวๆนะคะโอเคทีนี้มาลองดูไอ้ที่มันสั้นๆหน่อยละกันนะคะอย่างเช่นเป็นหวัด สมมติว่าเราเป็นหวัดเนาะเป็นหวัด เราจำเลยเป็นหวัดเป็นหวัดก็คือคาเซ นะคาเซคาเซเดส สมมุติว่าเราเป็นหวัดใช่ไหมคะเราก็ตอบไปเลยคาเซเดส นะคะง่ายๆนะคะอาจจะแบบแค่เป็นหวัดนิดหน่อยแล้วก็ใส่ ちょっとอะไรข้างหน้าไปก็ได้ภาษาพูดง่ายๆちょっとมันเป็นภาษาพูดที่แปลว่านิดหน่อยอยู่แล้วนะคะเราอาจจะใช้เสริมเข้าไปได้นะคะอันนี้ก็ให้คำศัพท์ไปก่อนเนาะก็คือเอาไปพลิกแพลงได้หรือว่าถ้าใครแบบ สนใจก็ไปเปิดดูคำศัพท์ดูซิเอ๊ะว่าเราเป็นอันนี้เราอยากจะพูดเราก็จำคำศัพท์นั้นที่มีแนวโน้มที่เราน่าจะเป็นบ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะโอเคมีคาเซนะคะแล้วก็จะมีเป็นไข้มีไข้นะคะเป็นไข้ไข้ก็คือจะใช้คำว่าเนซึ นะเนซึนะเนซึเดสไปเลยอันนี้คือง่ายที่สุดเนาะเนซึเดสหรือเราอยากจะพูดแบบยาวขึ้นมานิดนึงเราสามารถพูดได้ว่าเนซึกะอาริมัส เนซึกะอาริมัสได้นะคะ อันนี้มาแบบง่ายๆเนาะก็เลยไม่ได้เอาคำอะไรที่มันยาวๆมาเอาแค่ว่าเรียกว่าจำไปใช้ง่ายๆได้นะคะสำคัญคือคำศัพท์นะคะเวลาจะพูดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราพูดได้คำนึงเราก็สื่อสารได้เข้าใจแล้วว่าเออเราเป็นหวัดนะเราบอกคาเซเดสอย่างเงี้ยก็คืออ๋อหมายถึงหวัดเราบอกเรามีไข้นะเราบอกว่าเนซึเดสอย่างเงี้ยนะคะแต่ไอ้ตรงคิบุนกาวารุยเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะคะอันนี้แบบเผื่อใครอยากจะพูดให้มันดูยาวๆไงนะคะโอเคนะทีนี้อันนี้อาจจะดูแบบจะไม่ได้ป่วยอะไรขนาดนั้นอาจจะแค่เจ็บๆตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราไปดูไอ้พวกเจ็บๆกันว่าเวลาตอบยังไงนะคะ ขึ้นสไลด์เลยแล้วกัน ลืมดูสไลด์ตัวเอง ขึ้นมาเลยแล้วกันเนาะมาดูเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือเอาคำถามของอันที่หนึ่งมาเนาะก็คือโดโกกะอีไตเดสกะแปลว่าเจ็บตรงไหนนะคะเจ็บตรงไหน มีคำแปลด้วยหรือว่าจะใช้ตอบเวลามีคนมาถามเมื่อกี้เขาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ โดชิมัชิตะกะใช่ไหมก็ใช้ตรงนี้ตอบได้ว่าเจ็บตรงไหนได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเนาะว่าเราอยากจะตอบอะไรนะคะทีนี้ก็ถามว่าเจ็บตรงไหนโอเค pattern เจ็บเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรแค่จำคำว่า痛いですเท่านั้นเอง ถ้าจำ痛いですได้เนี่ยก็โอเคเลย痛いแปลว่าเจ็บหรือปวด อันนี้สังเกตคือครูไม่ได้ใช้คำช่วยอะไรเอาแบบง่ายๆ ถ้าอยากใช้คำช่วยก็คือใช้กะเนี่ยแหละนะคะ โอเค เจ็บหัว ปวดหัวนะคะ คืออาตมาอาตมานะเหมือนอาตมานะอาตมา痛いですอาตมา痛いですอาตมาก็คือหัวนะอาตมา痛いですปวดหัวค่ะนะหรือเราอยากจะบอกว่านิดหน่อยค่ะจำได้ไหมเมื่อกี้เอาสไลด์เมื่อกี้มาบวกได้ คือใส่คำว่าちょっとนะใส่ちょっとเข้าไปข้างหน้าก็เป็นちょっと頭が痛いですちょっと頭痛いですอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ก็คือปวดหัวนิดหน่อยค่ะ อย่างนี้เราก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ ต่อไปปวดอะไรได้อีกนะเอาเลือกมาเป็นแบบ standard ที่คนน่าจะปวดแล้วกันนะปวดท้องนะปวดท้องคือโอนากะนะโอนากะ痛いですโอนากะโอนากะนะโอนากะ痛いนะโอนากะ痛いですนะคะแล้วก็ปวดฟัน อันนี้ใส่คันจิมาให้เนาะคือพวกเจ็บป่วยเนี่ยบางทีเราไปเห็นตามป้ายต่างๆอะไรเงี้ยนะคะดูคันจิไว้บ้างก็ดีนะคะคือยังไม่ต้องเขียนได้ อันนี้หมายพูดถึงคนที่เรียนเนาะหรือว่าคนที่เรียนภาษาจีนจริงบางทีอาจจะมีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะคะ เราอย่าเพิ่งไปกลัวมากคันจิเราอย่างน้อยเนี่ยเขียนไม่ได้ แต่ว่าเราเห็นแล้วจำได้ก่อนอ๋ออย่างเงี้ยเราเห็นอย่างเงี้ยอ๋อหน้าตาประมาณนี้เนี่ยอ๋อเคยเห็นนะมันแปลว่าหัว มันแปลว่าหัวแล้วก็อ่านมาเลยว่าอาตมะถ้าเรารู้ศัพท์อย่างเงี้ยอันนี้เหมือนฟัน อันนี้เป็นฟันใช่ไหมเราก็เออหน้าตาประมาณนี้เป็นฟันเนาะเราก็จำอ๋อฟันคือฮะนะคะฮะนะคะ ถ้าเขียนฮิรากานะก็จะเป็นตัวนี้นะตัวฮะเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าตัวนี้มันจะชอบใช้เป็นคำช่วยถูกไหมเพราะฉะนั้นบางทีมันมีคันจิมันก็จะทำให้อ่านง่ายขึ้นแล้วมันก็จะเด่นด้วยว่ามันอ่านว่าฟันรู้ว่าฟันนะคะนะเพราะฉะนั้นปวดฟันปวดฟันก็จะเป็นฮากะอิไตเดสฮะอิไตเดสนะคะฮะอิไตเดสเจ็บฟันนะคะ ปวดขานะคะปวดขานะขาคืออาชินะอาชิอาชิอาชิกาอิไตเดสนะอาชิอิไตเดสนะคะหรือเจ็บคอนะคะเจ็บคอนะเจ็บคอนี่คือแบบเจ็บคอข้างในนะแบบว่าคอแห้งอะไรก็ใช้คำนี้นะคะเจ็บคอข้างในแบบว่าแบบ <coughs> อย่างเงี้ยนะก็คือโนโดนะพวกยาอมแก้เจ็บคอเนี่ยก็จะมีคำว่าโนโดอยู่นะคะโนโดอิไตเดสโนโดกะอิไตเดสมีกะก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะโนโดอิไตเดสนะคะหรือว่าไม่จำศัพท์ไม่ได้ว่าเป็นเยอะชี้เอาค่ะ ชี้เอาเนาะใช้ชี้เอาสมมติอ่ะ痛いですอย่างเงี้ยเราก็พูดไปเลยแต่อย่างน้อยขอจำคำว่าเจ็บให้ได้ก่อน มันจะได้รู้ว่าเราเจ็บนะอย่างน้อยเขาจะได้เข้าใจว่าเราเจ็บนะคะ หรือเพิ่มอีกคำหนึ่งง่ายๆ คือคำว่าโคโคนะคะ ใช้คำว่าโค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 เนี่ยแปลว่าที่นี่หรือตรงนี้นะคะ โคโค พูดแค่นี้แล้วจิ้มเอาโคโคอิไตเดส เนี่ยโคโคอิไตเดสนะแต่ว่ามันอาจจะไม่เคลียร์มากเนาะบางทีแบบไอ้อย่างคออย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะแบบเป็นข้างนอกหรือคอข้างนอกคอข้างในก็คือใช้คำศัพท์ไม่เหมือนกันอีกนะคะมันก็อาจจะมีความแบบไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ทำให้เราสื่อสารได้ประมาณหนึ่งทีนี้ มาถึงอันที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือว่าไดโจบุเดสกะเวลามีคนมาถามนะคะว่าไดโจบุเดสกะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ มันจะมีการตอบจริงๆเราอาจจะไม่อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเราก็ไม่เราก็เป็นอะ ไม่ใช่ว่าโอเคหรอกเนาะ เราก็ไม่โอเคอะทีเนี้ยบางทีตามมารยาททั่วไปอะเพื่อเป็นการที่แบบไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นห่วงมากเกินไปเราก็จะตอบว่าเราโอเคใช่ไหมคะก็พูดคำเดิมก็จะเป็น ไดโจบุเดส ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะคะให้ก็แปลว่าใช่นะคะถ้าใครอยากพูดให้ก็ได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะคะอันนี้เราเน้นเป็นลักษณะการพูดแบบง่ายๆเนาะให้อย่างเงี้ยนะไดโจบุเดสเพราะฉะนั้นคำว่าไดโจบุเดสที่ไม่มีกาค่ะ มันก็จะแปลว่า ไม่เป็นไรค่ะหรือให้จำว่าโอเคค่ะ โอเคอันนี้ครูเขียนค่ะแล้วกันนะเพราะว่าครูเป็นผู้หญิง นะคือคำว่าไม่เป็นไรอ่ะนี่ต้องระวังนิดนึงคือคำว่าไม่เป็นไรในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันมีหลายคำมากๆนะคะเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไดโจบุคำเดียวเนี่ยจะใช้ได้กับทุกไม่เป็นไรที่แปลเป็นไทยนะคะอันนี้คนที่เรียนอยู่น่าจะทราบดีว่า การตอบว่าไม่เป็นไรนี่มันต้องระวังนิดนึงคือไม่เป็นไรแบบไหนทีนี้ไอ้ไดโจบุเนี่ยมันเป็นแบบครูให้จำไปเลยว่ามันแปลว่าโอเคอะนะคือโอเคค่ะ ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะมันรวมๆอยู่ในแนวนี้ นะคะสมมุติว่า รู้สึกว่าเหมือนกับเราอาจจะรู้สึกสีหน้าเราไม่ค่อยดีอาจจะเจ็บหัวนิดหน่อยใช่ไหมมีคนมาถามเราว่าไดโจบุเดสกะเป็นไรหรือเปล่าคะอ๋อ ไดโจบุเดสแล้วเราก็อาจจะพูดเพิ่มไปนิดนึงว่าちょっと頭痛いですปวดหัวนิดหน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะอย่างเงี้ยเราพูดเพิ่ม นะคะเพื่อไม่ให้เขาเป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรถ้าเราเป็นจริงๆอ่ะเราจะพูดอะไร คือพอเป็นจริงๆปุ๊บเนี่ยมันยากแล้วถูกไหมทุกคนเพราะว่าแต่ละคนมันก็มีเคส แต่ละอย่างไม่เหมือนกันถูกไหมคะเพราะนั้นเราก็ต้องไปหาคำพูดก็คือพูดง่ายๆคือต้องเรียนอะไรว่าเราจะเป็นอะไรเราจะพูดยังไงอธิบายยังไงให้มันตรงกับที่เราเป็นอะนะคะทีนี้ก็จะมีให้หนึ่งอันแล้วกันเนาะเป็นแบบ กว้างๆเป็นกว้างๆเดี๋ยวว่าจะแบบเฮ้ยแล้วตอบไม่เป็นไรจะตอบยังไง ตอบว่าเป็นอะไร ภาษาไทยอะตอบว่า เป็นค่ะนะคะยาวใช่ไหมคะอันนี้เอายาวไปก่อนเดี๋ยวตัดสั้นให้นะคะอันนี้เอาไว้พูดกับคนที่แบบไม่สนิทคือแบบไม่ใช่ว่าไม่สนิทเขาเรียกว่าอะไรพูดสุภาพพูดสุภาพนะมันยาวใช่ไหมคะคือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดเราจะพูดสุภาพมันจะยาว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพูดแบบ ไม่สุภาพมันจะสั้นนะคะเพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้กันไปเนาะ อันนี้คือเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าจโตะอีกแล้วนะวันนี้จโตะหลายรอบแล้วจโตะก็แปลว่านิดหน่อยค่ะจโตะมุรินะคะคำว่ามุริเนี่ยแปลว่าไม่ไหว นะเป็นไปไม่ได้ เกินกำลังอะไรอย่างนี้無理ですอย่างเช่นครูบอกว่าอ่ะเอาคันจิไปคัด วันละ50ตัว先生無理ですไม่ไหวค่ะทำไม่ได้ค่ะอะไรเงี้ย無理ですอย่างเงี้ยคือเอาไว้ตอบได้ง่ายๆคือ無理ですนะคะทีนี้ちょっと無理かもしれませんかもしれませんถ้าใครเรียนแล้วนะคะมันเป็นตัว grammar นั่นแหละเป็นไวยากรณ์ที่แปลว่าอาจจะ รวมกันก็คืออาจจะไม่ไหวนิดหน่อย อันนี้คือแปลตรงๆนะทุกคนเข้าใจใช่ไหม <laughs> คือเราถอดเอามาตรงๆก่อน ทีนี้มันพอเอามาพูดในลักษณะประมาณนี้ちょっと無理かもしれませんก็คือแปลว่าฉันอาจจะไม่ไหวก็คือฉันไม่โอเคนั่นแหละนะคะ แต่ใส่ちょっとเข้าไปนิดนึงก็คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะนะคะ ประมาณนี้คือมันแปลตรงแล้วมันตลกถูกไหมอันนี้คือเอาไว้ตอบได้ประมาณหนึ่งแบบที่แบบว่ามีคนมาถามว่าไดโจบุเดสกะก็อาจจะไม่ไหวนะ คือฉันก็อาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ไหวอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากจะตอบอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ไหวจริง ๆ อย่างเงี้ยก็เอาไปใช้ได้นะคะ ทีนี้ไอ้ちょっと無理かもしれませんเนี่ยมันก็จะมีรูปที่แบบสำหรับคนที่แบบพูดภาษาพูดกับเพื่อน พูดกับสามี พูดกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะ drop ความสุภาพลงไปหน่อย ก็คือเราจะเปลี่ยนかもしれませんตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นかもしれないใส่ないเข้าไปนะかもしれないแล้วก็สามารถเพิ่มですได้เข้าไปอีกอ่ะครูใส่สีแดงเข้าไปใส่สีแดงเข้าไปหมายความว่ามันเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งเพิ่มdrop ลงไปนิดนึง ถ้าภาษาญี่ปุ่นอะอะไรที่ลงないไปเลยค่ะ มันจะเป็นรูปไม่สุภาพนะคะ เป็นรูปไม่สุภาพ ถ้าเอาないแล้วไปบวกですเนี่ย มันก็เหมือนกับเราใส่แบบความสุภาพเข้าไปเพิ่มนิดนึง มันก็จะเป็นการเขาจะนิยมพูดรูปないですเอาจริงๆก็คือน่าจะพูดเยอะกว่าませんเนาะませんมันจะเป็นรูปที่แบบสุภาพมากๆอะนะคะ สุภาพเลยนะคะ ก็ลองเลือกเอาดูว่าเราพูดกับใครนะคะ คือจังหวะญี่ปุ่นเนี่ยมันยากตรงที่ว่าแบบมันมีรูปสุภาพ รูปตรงกลาง รูปไม่สุภาพอะไรเงี้ยสำหรับรูปปฏิเสธเนี่ยมันก็มีเยอะนะคะ เพราะนั้นเราต้องเลือกเอาเอง บางทีเราเรียนไปเนี่ย บางทีเราเรียนรูปนี้ไปใช่ไหมแต่เวลาเขาพูดอ่ะเขาไม่ได้พูดรูปเดียวกับเราเงี้ย บางทีบางคนก็จะงงนิดนึงว่าพูดอะไรอ่ะ มันไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราเจอคนที่เขาสามารถที่จะแปลงรูปให้เราเข้าใจได้ มันก็โอเค มันก็ทำให้เราเข้าใจได้เร็วเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่แบบเขาจะมาแบบเข้าใจเรานะว่าเออเราเรียนถึงแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเรานี่แหละที่เราต้องเรียนรู้ว่าเออรูปที่มันเป็นสุภาพไม่สุภาพเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้แล้วมันก็จะมีshort ลงไปอีก คือสั้นลงไปอีกเลย เหลือแค่นี้เลยนะคะ คือ無理かもแค่นี้นะคะครูตัดสีเขียวนะคะ พูดกับเพื่อนちょっと無理かもちょっと無理かもเนี่ยก็คือสั้นปุ๊ดไปเลย เพราะฉะนั้นคนที่เรียนอันนี้พูดถึงคนที่เรียนแล้วเนาะเรียนรูปかもしれませんอะที่แปลว่าอาจจะถ้าใส่เข้าไปเป็นอะเราก็แค่เปลี่ยนเป็นかもしれないหรือかもเฉยๆนะก็จะได้เป็น drop ความสุภาพลงไปเรื่อยๆนะคะ